เกาะลันตานี่เออเกาะลันตาลุงเคยไป
ประมาณปีกว่า ครับ
เคยไปเกาะลันตานี่มันจะมีข้ามเรือสอง
สองสองสองครั้ง
สองสองรอบนะ
ใช่
อ่าอ่า อันลูกบ่าวไปอยู่นั่นกี่ปีอะ
ที่ไหน
เกาะลันตาอยู่กี่ปี
ประมาณปีปีปีกว่าๆนะ
อ๋อรายได้ดีไหมค่าตัวแพงไหม
มันเท่าเดิมอะลุงเพราะว่าเราอยู่กับพลเมาอีกช่องหนึ่งอะ
เหรอ อ๋อ
เราไม่ได้รับโดยตรง ถ้ารับโดยตรงแบบนี้ก็ไปอีกอย่างหนึ่ง
เอาครับ
เมื่อก่อนเรารับ <coughs> รับจากลูกพี่อีกรอบหนึ่ง
อืม แล้วตอนที่เกิดเกิดสงครามพม่านี่เราไม่ไม่ไม่ได้ไปนะ
ไม่ไม่ได้อยู่
ถ้าไปนี่ดีไม่ดีเราอาจจะเสียชีวิตได้นะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ตายตายกันเยอะเนาะ
แต่ว่า ใน ในเขตของเราเนี่ยเขตมนเนี่ยไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่หรอก เพราะว่า ในหัวเราไม่ค่อยวุ่นวายมากมาย แต่ว่าทางกะเรียงอะไรนั่นน่ะมันจะวุ่นวายแต่ว่าเขตเราเขตมอนไงเขตมอนก็ไม่ค่อยอันนั้น
อืม อ๋อของลูกนี่เขียนมอญ
ครับ
มอญกับเขมรเนี่ยเดียวกันไหมอ่ะ
ไม่ไม่นั่นนะกัมพูชา
อ๋อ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 
นี่เราเป็นเป็นพม่า
เขตมอญ
เขตพม่ามันมันจะมันจะแยกกันภาษา
มอแล้วมอญกับชาวเขานี่เหมือนกันไหม
ใครนะ
มอญกับชาวเขา
เจ้าเขา
ชาวเขาเผ่าต่างๆนี่ไม่ใช่มอญนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
มอญนี่ต่างหากฮาวายต่างหากกะเหรี่ยงนี่ต่างหากมีหลายภาษานะประมาณแปดภาษาหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า อืมอืม มอญนี่มีเยอะไหมอ่ะคนก็
เยอะเยอะเยอะ
เป็นล้านเหมือนกันเหรอ
มากกว่ามากกว่ากะเหรี่ยงอีก
เหรอ
อืมเขตเขาเขตมอญเนี่ยมันมากกว่าเขตกะเหรี่ยง
มอญนี่มันอยู่แถวแถวไหนอ่ะติด
ประเทศพม่า
ติดพม่าติด
<coughs> ไอ้ทาง น่าจะเขาเรียกว่า ทางเหนือหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแม่สอดติดกับแม่สอด
อ๋อแม่สอดตาก
ใช่
อ่าอ่าอา
อืมอยู่ข้างใน
อ๋อตรงนั้นมอญมอญอยู่
มอนอยู่เขตมอนมันจะเยอะกว่าเขตกะเหรี่ยง
แต่เราจะกลับบ้านก็ต้องผ่านสะพานมอญก่อนเหรอ
สะพานมอนเนี่ยเป็นสังฆาแต่ว่าเขตมอนแต่ว่า ของเราเนี่ย มันจะไปฝั่งนี้มันจะ ไกลกว่าอีกถ้าแม่สอดเนี่ยมันติดกัน
อ๋อ อ๋อ
ประมาณประมาณสามชั่วโมงอ่ะ แต่ว่าไปฝั่งไปฝั่งทางสันการชาการชนะเนี่ย
ครับ
ประมาณ ประมาณยี่สิบชั่วโมงได้แหละจะได้ถึงบ้านเรา
ยี่สิบชั่วโมง
ครับ
หมายถึงว่านั่งรถ
นั่งรถ
ลัดอ่ากันเดียวเลยไม่ไม่ต้องไม่ต้องต่อ
ใช่ประมาณไปฝั่งโน้นแม่สอดอะถ้าทางแม่สอดอะ
อ่า ครับ
ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะถึงบ้านเนี่ย
แล้วถ้าเราจะนั่งเครื่องจากจากบ้านมานี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเราต้องเข้าไอ้เมืองใหญ่
ไม่ได้เหรอ ต้อง
ยางกุ้ง
ต้องไปเมืองหลวง
ต้องไปสิบสองชั่วโมงอีก
ต้องไปย่างกุ้ง
อ่าในในในเมืองเราเนี่ยไปยางกุ้ง ต่อเครื่องบิน
ครับครับ
อ่าประมาณสิบสองชั่วโมงอีกอันนั้นน่ะ
โอ้
ไกล
ครับครับ
เราก็มาสังฆะนี่ก็สิบสองชั่วโมงอีก
อู้ แล้วแล้วสิบเก้าปีผ่านมาเนี่ยปีแรกปั๊บนี่มามาแบบถูกกฎหมายเลยเหรอหรือว่ามาแบบผิดกฎ
ใช่ไม่อะปีแรกๆประมาณสองสามปีนั่นน่ะ เราก็อยู่หลบๆไป
มา มามามาหลบซ่อนๆก่อน
ใช่ไม่มีไม่มีอะไร
<laughs> คือคือพออยู่ได้สามปีแล้วเราก็หาเส้นหาสายทำบัตรประชาชน
ไม่ได้สองสามปีก็ไม่ได้ประมาณอย่างน้อยห้าปีหกปีอะเราต้องอยู่ต่อ
เหรอ
เออ
อยู่จนพูดภาษาไทยได้
ไม่ได้บางครั้งไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ ทุกอย่างหรอก ตอนที่เราเข้ามาแรกๆคนมีคนไทยอยู่คนที่ในสายงานเนี่ยเป็นหัวหน้างานเป็นช่างอะไรนั่นน่ะ
ครับ ครับ
คนเป็นคนไทยอยู่แต่รอบหลังเนี่ย มันไม่ค่อยมีแล้ว คนไทยเขาเป็นโฟร์แมนอย่างเดียว
ครับ
คนงานไม่ค่อยมีเราก็สื่อสารน้อยลงไป เมื่อก่อนเราเข้าปีแรกอะ
อ๋อ
มีคนไทยเยอะกว่าพม่า
ครับ
ต่างดาวอีกเพราะว่าคนไทย เราต้องศึกษาเขาตลอด
ครับครับ
เราเป็นลูกน้องเขาตลอดเราก็ศึกษาเราก็พอ ภาษานั้นอ่ะเราพอฟังรู้เรื่องคนรอบหลังเข้ามาประมาณสิบปีบางครั้ง ไม่ได้สักคำเลย เพราะว่าอยู่กับ เป็นช่างก็พม่าเป็นกรรมกรก็พม่านั่นน่ะมันจะศึกษาพม่าหมดไง
อ๋อแล้ว
ภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
แล้วตอนนี้เราสิบเก้าปีผ่านมานี่เราได้เป็นหัวหน้าแล้วยังนี่
ครับ
ได้เป็นแล้วเหรอ
อืมผู้รับเหมา
ได้เป็นผู้รับเหมาแล้ว <laughs> เก่งจริงเก่งเก่งเก่ง
เป็นผู้รับเหมา
มีมีลูกน้องกี่คนครับ
ประมาณ <coughs> เก้าแปดคน
เหรอ รับเหมาทุกอย่างหรือว่ารับเหมาเป็น
ไม่อืมเจ้าของงานเสียง
อันสี
นะ
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมงานสีอย่างเดียว โอ้มีลูกน้องตั้งเก้าคนเดี๋ยวนี้นี่หัวหน้านี่ก็ไม่เหนื่อยแล้วนะคือคือพ้นพ้นจากความเหนื่อยแล้วนะ
ประมาณนั้นแหละพอทำ
เพราะเราไม่ต้องทำเองนะจะไม่เราดูแลลูกน้องอย่างเดียว
ประมาณนั้น
เก่งเก่งเก่ง
เราอยากทำก็ทำไปถ้าไม่ทำก็เราอยู่ได้
ลูกลูกเมียสบายแล้วเพราะว่าการที่เราได้เป็นอ่าหัวหน้าได้เป็น
ครับดีไปอย่างหนึ่ง
ผู้รับเหมา
ดีไปอย่างหนึ่งไม่ต้องโดนด่าชาวบ้าน
ผู้รับเหมานี่หมายถึงว่าเรานี่ลงทุนครั้งหนึ่งนี่ประมาณอ่าสักอ่าเป็นแสนหรือเป็นล้าน
ไม่ไม่ถึง เพราะว่าไม่ถึงอะเราที่นี่เราแค่ลงทุนเลี้ยงอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
ครับไม่ต้องค่าค่าของไม่มี
อ๋อ
ค่าแรงอย่างเดียว เรารับเฉพาะค่าแรง
โอ้รับการแรงอย่างเดียว เราเสือไม่ต้องไปซื้อของเองเหมือนกับ
ใช่ใช่
อ๋อถ้าซื้อของเองนะ
เพราะว่าเงินทุนไม่มี
ครับครับ แต่ว่าเรารับเหมาเราดูดูแลลูกน้องไอ้เก้าคนเนี่ยนะไอ้มันอยู่ในโอวาทนะ
ครับ
เก้าคนนี้นี่ก็เพิ่งมาใหม่หมดเลยเหรอหรือว่าอยู่ด้วยกันมา
ไม่มีมีหมดมีหมด
นานแล้วเนาะ
ครับ ของเขาก็ประมาณนานเหมือนกันประมาณสี่ห้าปี
อ่า
<coughs> แต่ว่าภาษาไทยก็ไม่รู้เรื่อง
เหรอ ไม่ไม่สอนก็เหรอหรือว่าก็ไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไรแบบอยู่คนงานที่นี่พี่พี่ก็สังเกตได้เลยเพราะว่า ไม่มีคนไทยเลยคนไทยเฉพาะโฟร์แมนอย่างเดียว
อืมเนาะ แล้วเราก็ไป
เป็นหัวหน้างานเป็นหัวหน้างานก็เป็นพม่าพี่ได้สื่อสารก็สื่อสารกับพม่านั่นแหละด้วยกันนั่นแหละ
ก็เราเป็นหัวหน้าเราก็พูดภาษาไทยกับลูกน้องเลย ได้ไหม
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
<laughs> ต้องสั่งภาษาพม่าอย่างเดียว
<laughs> อ่าอ่า
เราเนี่ยแหละเวลาศึกษาศึกษาก็เป็นไปช่วยโฟร์แมนพวกนี้เขาศึกษาภาษาไทย
อ่าอ่า
เราละอธิบายลูกน้องว่าภาษาพม่าอย่างเดียว
เขาเขาก็คอยคอยคอยคว้าหาคนเดียวอะนะว่าได้วันละกำสองกำ
เออ
แล้วลูกเมียนี่ตอนนี้ได้ลูกได้เมียกี่คนแล้ว
สองอยู่บ้านคนหนึ่ง
เมียเมียสอง
เมียหนึ่ง
อ๋อ <laughs> เมียหนึ่ง
ลูกสอง
ลูกสองแล้ว
ลูกสาวอยู่บ้าน
เออลูกลูกนี่ก็คงได้หลายขวบแล้วนะ
<laughs> ประมาณ
ลูกไปโรงเรียนได้ยัง
เข้าแล้วพี่แต่ว่าเข้าแล้วเข้าเลยช่วงประมาณสองปีเนี่ยเรากลับบ้านไม่ได้เราก็ส่งกลับ
เออ ลูก
ลูกไม่ได้ด้วย
ลูกคนนั้นไหมอะที่ว่าตอนที่ว่าอยู่ที่สันใจไหมอะเคยอยู่ไหมสันใจอ่าลูกคนนั้นหล่อๆนะขาวๆไหมลูกผู้ชายไหม
ใช่ใช่ ผู้ชายครับ
เออนั่นแหละเห็นเดินไปโรงเรียนทุกวัน ตอนนั้นลุงไปก็
อ่านั่นนั่นน่ะมันไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ครับ
อืม
แต่ว่าเราก็เพิ่งมาย้ายอยู่กับเขาเมื่อก่อนน่ะเราทำงานที่นี่เราพักข้างนอก
ครับครับ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่นี่
ตอนนี้เก็บเงินได้สักกี่ล้านแล้วเนี่ย
ก็เห็นร้านที่ไหนแล้วพี่
ฮะ
เศรษฐกิจแบบนี้ <laughs> เศรษฐกิจแบบนี้ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่หรอก
แต่ก็อยู่ได้นะถือว่าไม่ไม่ไม่อดไม่อยากไม่ลำบาก
เออ ไม่ที่นี่ก็พอมีงานทำไปเรื่อยๆ
ครับครับ
แต่ว่าที่อื่นเนี่ย ที่พักพวกที่กรุงเทพเนี่ย
อืมกรุงเทพได้ข่าวปิดหมดเนาะ หนักเลยเนาะ
หนักเลย
โอ้ตาย
เขาประกาศว่าแค่เดือนเดียวเขาปิดไปสามเดือนแล้ว
อด กรุงเทพนี่อดกันแย่นะพวกพวกกรุงเทพนะแรงงานเนาะ
แต่ว่าที่นี่ก็บางสุราษฎร์ก็เหมือนกันบางบางก่อสร้างอ่ะเขาปิดนะ
อ่าอ่าอ่า
เขาปิดด้วย เขาไม่เปิดแต่ว่าสร้างอย่างเขาเปิดเขาทำงานไม่ได้แต่ว่า เงินก็ไม่ค่อยช่วย
เหรอ ที่ที่ที่ไหนกันไม่ชัวร์นี่เหรอ
สองเดือนแล้วเงินไม่เอา
เอ้า โอ้มีมีมีอย่างนี้ด้วย
<laughs> แต่เอฟวัน
อ๋อ โอ้แต่จริง
เงินไม่ออก
แต่จริงหัวหน้าเขาคนรวยนะทำไมเขา
คนรวยอ่ะ
นั่นอะเอารวย หัวหน้าใหญ่จริงๆไม่ไม่น่าจะนั่นนะ
ใครพี่หนึ่งอ่ะ
ฮะ
พี่หนึ่งอ่ะ
หนึ่งไม่รวยเหรอ
ชื่อพี่หนึ่ง
รวยไม่ใช่เหรอหนึ่งพี่หนึ่งพี่บุญจูนี่ไม่รวยไหม
ชู ชูอ่ะเคยแค่เป็นผู้หญิง
อะ
พี่ชูแค่
โปรเจกต์ อ๋อแต่ว่าแต่ว่าพระเอกนี่ก็คือพี่หนึ่ง อ๋อ หมายความว่า
สองเดือนแล้วมันแค่ของนะ
พี่หนึ่งนี่เป็นผู้ผู้ผู้จัดการใหญ่เลยเหรอ
เจ้าของเขา
เจ้าของเลยเหรอ โอ้แล้วอ่าพี่
พี่ชูนี่เป็น
บุญชูนี่คือเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการผู้จัดการใหญ่
ผู้จัดการใหญ่อ๋อแล้ว ใครอีกอะรองลงมา มีแค่สองคนเหรอระดับบริหาร สองคนนะ
พี่หนึ่งเดียว
คนเดียวโอ้เร็วเร็วนู่นอ่ะอะอะไรหน้าเนนหน้าเนนนะ
หัวหัวหัวหน้าในนั้นนั่นน่ะคือผู้จิกซ้าย เป็นปูแมนผู้จิกซ้าย
ปุ๊ปุ๊ อ๋อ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 
พี่หนึ่งกับพี่เน้นน่ะ
ครับครับ
พี่หนึ่งอ่ะพี่หนึ่งอ่ะคือเขาเป็นเจ้าของ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
คือพี่เนนกับพี่ชูเนี่ยคือคือ ผู้จัดการผู้จัดการสาย
เออเออเออ
คือใหญ่สุด
แล้ว
แต่ว่าที่โน่นนะพี่เนนใหญ่สุดนะแต่ว่าที่นี่พี่ชูใหญ่
อ๋อแล้วอ๋อก็แบ่งกัน
แบ่งการงานนะเมื่อก่อนเคยอยู่ด้วยกัน
แบ่ง แบ่งแบ่งกันดูแล
ใช่
อ่าอ่าอ่า แบ่งกันดูแลตามสายงาน ลูกบ่าวนี่ชื่ออะไรนะชื่อชื่อ
ใครนะ
ลูกอะชื่อชื่ออะไร
อันชื่อ ไอเล่นเล่น
ชื่อเล่นชื่อชื่ออะไรนะ
ชื่อเล่นก็ไอเล่น
แอนเลน โอ้ชื่อผมก็ลังนะแอนเลนนะ ชื่อ
ภาษาพม่านะชื่อ
อ่าอ่าแอนเลนคล้ายๆชื่อชื่อภาษาฝรั่งนั่นแหละคล้ายๆกันแอนเลนแอนเลนแอนเลน แอนเลนลูกได้ลูกผู้ชายสองคนเหรอ
คนเดียวลูกสาวคน
เออเก่งเก่งเก่ง
ลูกสาวหนึ่ง
อืม